I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it, like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทศสามเหลี่ยมออโต้นะนี่เลยครับ เพิ่งทำรีวิวไปนะ Honda City ตัวท็อปนะตัว SV ความคุ้มค่าคือป้ายแดง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมขายให้ลูกค้าแค่ ห้าแสนกว่าบาทครับ นี่เลย พี่ลูกค้าคุณตั้งโอนะ ดูคลิปเรานะครับ ดูไลฟ์สดจากประเทศเกาหลีนะครับผมลูกค้าบอกว่าน้องทศอยากได้ป้ายแดง นี่เลยครับ พี่ตั้งโอ กำลังเปลี่ยนป้ายแดงให้เลย สวัสดีครับ แอดมินปาล์มครับ อ่าได้ข่าวว่าเคสนี้เคสของคุณใช่ไหมอ่าก็คุณตั้งพี่ตั้งโอนะ คุยกับน้องปาล์มมาสนใจรถ Honda City ต้องบอกว่าเคสนี้รักเดียวใจเดียวพี่ ใช้ชื่อคุณแม่ออกนะ ปกติเนี่ยถ้าจะซื้อรถจัดไฟแนนซ์ที่เมืองไทยเนี่ยต้องใช้ชื่อคนอยู่เมืองไทย ก็เลยหาทางก็เลยเอาเป็นคุณแม่ออก คุณแม่ทำอาชีพเกษตรกรครับ ไม่มีเครดิตนะ ปกติคันนี้นะมาเช็คเครดิตครั้งแรกได้ใช้ดาวประมาณแสนห้าครับ แต่ทศก็หาไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็คือคันนี้ใช้เงินแค่ ห้าหมื่น บาท รับรถนะครับผมได้ไปเลยครับ Honda City ตัวท็อปนะ ปี สองพันสิบแปด ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่มากๆ เลขไมล์แค่ ห้าหมื่น โลปะคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นครับ โอ้โห น้องปาล์มภูมิใจมากคันนี้ จบลูกค้าได้ให้ดูครับนี่คือสภาพเตรียมส่งมอบ ออกไปคันนี้ไม่รู้เลยว่าซื้อรถมือสองเพราะรถมันใหม่จริงๆพี่อ่ะสำหรับนี่ครับป้ายแดงของทางสามเหลี่ยมแล้วนะ ต้องมีเล่มคุมนะ ป้ายแดงต้องมีเล่มคุมด้วยนะ ปกติป้ายแดงเนี่ยขับได้ถึงกี่โมงนะ สิบแปดนาฬิกา หลังจาก สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นเป็นต้นไปต้องลงเล่มนะครับ ถ้าไม่ลงเล่มโดนพี่ตำรวจโบกนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน อ่ะดูสภาพครับ น้องเต๋าพาลูกค้าดูเลย นี่นะ ตัวท็อปต้องมีครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวติดที่กระจกมองข้างครับ ล้อแม็กนี่เลย ลายแบบนี้ตัวท็อปสุดครับ อ่าพาดูสภาพรอบคันครับ นี่คือรถที่เราเตรียมส่งมอบ อ่าแกดีนะคุณปาล์มระวังหักนะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เพิ่งรีวิวไปจริงๆ คันนี้มาไวไปไวครับ ใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้ครับ รีบติดต่อทศได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หก สี่ ครับ ต้องบอกว่ารีบโทรเข้ามาเลยครับ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ สวัสดีครับ